เอ็ดเอ็ดอยู่นี่ โจ้หัวข้าวข้าวไม่ได้นานเดียว โลก ที่ชอบไปเที่ยวนี่นี่ไอ้โจ้มันโจ้แล้วเด็กแต่พวกมาอันถืออยู่นี่ไอ้โดนที่ไปกู้น้ำตาเขียวตาเสีย
ตอนนี้ยังไม่สามารถช่วยได้นะคะ ขอความร่วมมือด้วยค่ะ เออ
ตอนนี้นำขึ้นเรือมาได้แล้วนะครับ ทั้งหมดนะครับทั้งหมดนะครับนำขึ้นเรือมาได้ทั้งหมดนะครับ ทั้งผัวเมียที่ติดอยู่ก่อนนะครับขึ้นมาได้นะครับอยู่บนเรือนะครับประมาณห้าสิบเมตรนะครับถึงฝั่งครับประมาณห้าสิบเมตรนะครับ น้ำกำลังเชี่ยวนะครับกำลังเชี่ยว แจ้งทีมที่เข้าสนับสนุนทุกทีมนะครับ